โปรโมชั่นสุดพิเศษซื้อ สอง แถม หนึ่ง คุณผู้ชมจะได้รับเพียวผง หนึ่ง กล่องเพียว X หนึ่ง กล่อง แถมฟรีไปเลยค่ะเพียว X ให้ไปอีก หนึ่ง กล่องฟรีทันที
จากราคา หกพัน บาท ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และถ้าใครโทรเข้ามาทันในช่วงนาทีทองนี้ คุณจะได้รับหมวกเท่ๆอีกหนึ่งใบไปทันที
เล็กๆไม่ต้องใหญ่ๆเท่านั้
โอ้ยคำพูดนี้มันเชยไปแล้ว
น
เดี๋ยวนี้ใครก็ต้องการของเล็กๆเท่านั้น เหมือนกับเพียวผงและก็เพียว X ครับ ที่เขาย่ออาหารพืชให้มาอยู่ในหนึ่งซองเรียบร้อยแล้วนะครับ และโดยเฉพาะเพียวผงเนี่ยเทียบเท่ากับอาหารพืชชนิดผงทั่วไปถึง สิบ ซองเลยครับ เกษตรกรก็มั่นใจอุ่นใจพกพาติดตัวได้ง่ายสะดวกนำไปใช้ในไร่ในสวนได้เลย
โอ้โห คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าเพียวผงหนึ่งซองจิ๋วแต่แจ๋วมากๆเลย และที่สำคัญผ่านการวิจัยจากห้องแลบมาเรียบร้อยแล้ว จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันเลย วันนี้กิฟอยู่ที่ห้องแลบวิจัยของเพียวค่ะ จะพาทุกท่านมาดูเคล็ดลับสูตรเฉพาะการผลิตเพียวผงซองนี้กันนะคะ ตามกิฟเข้ามาด้านในเลยค่ะ เพียวผงซองนี้ต้องใช้เวลาคิดค้นวิจัยจากผู้เชี่ยวชาญด้านพืชและดิน เพื่อให้เพียวผงซองนี้เขาเอาอยู่ทุกการบำรุงพืช พร้อมเสริมความแข็งแรงให้กับพืชค่ะ เพียวผงใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการผลิต มีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญดูแลเอาใจใส่ทุกกระบวนการ ตั้งแต่การสกัด ส่งตรวจ วิเคราะห์ ทดลอง ผลิต และบรรจุในห้องแลบที่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ ทำให้เพียวผงซองนี้เป็นสุดยอดอาหารเสริมพืช ที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ จึงมั่นใจได้เลยว่า ทุกซองของเพียวผงคุณภาพเต็มร้อย เพียวผงหนึ่งซองเข้มข้น สารสกัดมากกว่า ยี่สิบ ชนิด คุ้มค่า เห็นผลเร็ว และที่สำคัญปลอดภัย เพราะสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพียวผงเลือกสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุด เพื่อให้ได้สารสกัดคุณภาพที่พืชต้องการอย่างครบถ้วน อุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่สกัดจากพืชและสารอาหารต่างๆ ที่จำเป็นในกระบวนการสังเคราะห์แสง เห็นไหมคะว่าเพียวผงช่วยสะสมอาหารพืชทำให้พืชสมบูรณ์แข็งแรง ช่วยสร้างดอกสร้างผล ทนแล้งทนโรคแมลง ใช้ในปริมาณเพียงเล็กน้อยแต่ได้ผลที่น่ามหัศจรรย์ เพียวผงตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่
ว้าว สุดยอดเลยละครับ มั่นใจได้เลยกับเพียวผงนวัตกรรมของเราเลยนะครับ และวันนี้ใครที่สนใจกับโปรโมชั่นนาทีทอง จัดโปรมาฝากคุณผู้ชมกันหน่อยดีกว่า
โปรโมชั่นสุดพิเศษซื้อ สอง แถม หนึ่ง คุณผู้ชมจะได้รับเพียวผง หนึ่ง กล่องเพียว X หนึ่ง กล่อง แถมฟรีไปเลยค่ะเพียว X ให้ไปอีก หนึ่ง กล่องฟรีทันที
จากราคา หกพัน บาท ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และถ้าใครโทรเข้ามาทันในช่วงนาทีทองนี้ คุณจะได้รับหมวกเท่ๆอีกหนึ่งใบไปทันที
ถ้ายังไม่เชื่อวันนี้เรามีเสียงเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงมายืนยันกันด้วย
สวนอื่นเขาไม่ได้ผลแต่ที่สวนนี้จะได้ผลตลอด หลักล้านขึ้นหลักล้านขึ้นดกมากต้นนี้ประมาณเก้าสิบลูกครับสิบตันทั้งสวนก็น่าจะได้ประมาณสามสิบ
โอ้โห
สามสิบห้าตันใช้เพียวผงมาตลอดเลยครับทุกปีจะเป็นทรงนี้หมดเกรด เอ เลยครับเป็นทุเรียนทรงเนื้อเปลือกบางลูกกลมพ่อค้าชอบอะครับจะเอาไปส่งออกอย่างเดียวอะจีนเข้ามาเยี่ยมชมในสวนเลยให้เพียวเขากินตลอดเห็นทันตาดีอะสองสามวันเนี่ยคือจะเห็นเลยว่าใบเขาแล้วจะเขียวเข้มประทับใจครับใช้แล้วก็ลูกจะดกทุกปีต้นเขาก็ไม่โทรมเขาจะเขียวสดอยู่ตลอดคุณภาพเขายังดีอยู่ก็ยังใช้อยู่รักอยู่สม่ำเสมอทุกปีไม่เคยผิดหวังใช้แล้วเขาตอบสนองเราดีอ่ะก็คือประทับใจอ่ะซองเล็กๆแค่ซองนิดเดียวอ่ะคุณภาพเขาแรง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะช่วยเรื่องอากาศได้เยอะก็ภูมิใจครับถือว่าประสบความสำเร็จก็รู้สึกประทับใจเต็มร้อยครับเต็มร้อย
วิธีการใช้เพียวผงง่ายนิดเดียวสำหรับข้าวอ้อยมันสำปะหลังปาล์มยางพาราและผลไม้เพียวผงหนึ่งซองผสมน้ำหนึ่งร้อยลิตรฉีดได้ สองถึงสี่ ไร่ส่วนผักสวนครัวพริกมะนาวดอกไม้พืชล้มลุกเพียวผงหนึ่งซองผสมน้ำสองร้อยลิตรฉีดได้ สี่ถึงหก ไร่
เพียว เอ็กซ์ ก็ใช้ง่ายไม่แพ้กันนาข้าวอ้อยมันสำปะหลังปาล์มน้ำมันยางพาราผลไม้เพียว เอ็กซ์ หนึ่งซองผสมน้ำได้ สี่สิบถึงห้าสิบ ลิตรฉีดพ่นได้ หนึ่งถึงสอง ไร่ ผักสวนครัวพริกมะนาวไม้ดอกไม้ประดับพืชล้มลุกเพียว เอ็กซ์ หนึ่งซองผสมน้ำได้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ลิตรฉีดพ่นได้ สามถึงสี่ ไร่โปรโมชั่นสุดพิเศษซื้อสองแถมหนึ่งคุณผู้ชมจะได้รับเพียวผงหนึ่งกล่องเพียว เอ็กซ์ หนึ่งกล่องแถมฟรีไปเลยค่ะเพียว เอ็กซ์ ให้ไปอีกหนึ่งกล่องฟรีทันที
จากราคา หกพัน บาทลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และถ้าใครโทรเข้ามาทันในช่วงนาทีทองนี้ คุณจะได้รับบวกเท่ๆอีกหนึ่งใบไปทันที โปรเด็ด โปรโดน โปรดี รีบหน่อยนะครับ หมดแล้วหมดเลย
สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้โทรกันเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เก้า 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 เก้า
หรือทางไลน์ แอดไซน์ เกษตรเพียว